ก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าคลิปถัดมาจะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำ comp Fast 8ให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ วันนี้ผมมาแล้วกับ comp Fast 8ที่ผมคัดมาที่ผมไปเจอบ่อยๆอยู่ใน rank แล้วผมมองว่ามันเก่ง จะเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราชมคลิปกันได้เลยครับ
Let's go.
สำหรับใครที่ยังใส่โค้ดที่ก๊อปมาจากที่อื่นแล้ว ยังใส่ไม่เป็นเดี๋ยวผมจะมาสอนให้แล้วกันนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ครับแนะนำเกมใช่ไหมแล้วกดตรงแค่แก้ไขนะครับ แล้วกดนำรหัสทีมเข้ามาแบบนี้เลยครับ มันก็จะ เป็นแบบว่าเอาตัวมาใส่ให้เองเลยนะ เราไม่ต้องมาแบบจิ้มจิ้มจิ้มเองเนี้ยเราแค่เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับ เราต้องไปก๊อปมาก่อนนะ แล้วมากดที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะวางตัวให้เลยนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับ การที่นำโค้ดมาใส่ในหน้าของ เลือกตัวฮีโร่ต้องพูดว่าอะไรอะ planner แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเรียกมันว่า planner แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ก็หน้า planner เนี่ยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่ากับ comp Fast 8ที่ผมคัดมาให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ comp แรกที่ผมจะเปิดเลย ก็คือ comp ที่ผมเจอโคตรบ่อยแล้วเป็นก็โคตรเกลียดเลยเว้ยนั่นก็คือ comp เชมบารอนนั่นเองนะครับ มันต้องออกเสียงว่าเคมหรือเชมนะ ถ้าเกิดผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยนะผมติดปากเรียกว่าเชมบารอนไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้มา comp นะครับหน้าตาประมาณนี้เลย carry หลักของเราก็จะเป็นซิลโก้แล้วก็แทงหลักก็จะเป็นดรบันโดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิด comp เนี้ยได้ splash มามันจะทำให้เล่นเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ มันจะทำให้เราแบบว่าได้ stack ของเชมเมอร์โคตรเยอะเลย เพราะว่ามันจะ ได้ตัวไอเชมเมอร์มาเพิ่มฟรีๆเลยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดได้ช่วงต้นเกมมาก็เล่น comp นี้นี่คือการันตี top four ได้เลยอะถ้าเกิดเราเลี้ยงเลือดแบบว่าเล่นแพ้แบบดีๆอะเลี้ยงเลือดเลี้ยง streak แพ้ดีๆนี่คือ top four ได้เลยนะครับ หน้าตาบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะที่ผมจะแนะนำนะครับ carry สำรองนี่ก็จะเป็นเวกเตอร์นะครับ สามารถเอามาใส่แทน วายได้นะในช่วงเลเวล9นะครับ โอเค ของก็ประมาณนี้เลยที่ผมจะแนะนำให้ใส่นะครับ วิธีการเล่นก็ ถ้าเกิดเจอ augment แรกเป็น augment econ น่ะต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเล่น comp เนี้ยต้องเจอตัวเชมบารอนต้นเกมให้ได้ 3 ตัวในช่วง stage 1เอ้ stage 2อ่ะให้ได้ไวที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเจอช้ากว่านั้นอ่ะแบบ2-3 2-4อันนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะเออจะเล่นก็ต่อเมื่อเจอตัวเชมบารอนในช่วง2-1เงี้ยครบเลย หรือไม่ก็เจอ splash ของเชมบารอนอะไรเงี้ยตั้งบอร์ดเชมบารอนให้ได้ไวที่สุดนั่นแหละผมถึงจะแนะนำให้เล่นนะครับใน comp นี้นะ ถ้าไปเล่นช่วง stage 3อะไรเงี้ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ อาจจะแพ้เอาได้นะถ้าแบบเออเลี้ยงไม่ดีอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าจะเล่นก็ เจอช่วง stage 2ดีที่สุดนะครับโอเคหน้าตาบอร์ดประมาณนี้ใช่ไหมที่ผมจะพูดไป แล้วก็ carry สำรองก็คือเวกเตอร์นะครับ ถ้าเกิดเรา high roll เจอมาก็เอามาใส่ได้เลยของก็จะแนะนำให้เป็นแบบว่าของ damage ล้วนๆเลยนะครับ เพราะเวกเตอร์มันจะไม่สนความเร็วโจมตีนะแนะนำเป็นพวก IE Death Blade จิวกันเลตลาบาดอนอะไรแบบนั้นนะครับ แนะนำให้เอามาใส่ได้เลย จะเป็นพวกของ damage จ๋าๆนะครับ ไม่ต้องสนว่ากายภาพหรือเวทนะเวกเตอร์มันใส่ได้หมดนะครับ โอเค หน้าตาของบอร์ดเชมบารอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Cash out ที่ดีที่สุดที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น 500 ขึ้นไปนะ แต่ 400 ก็ได้ครับไม่แย่แต่ 300 นี่ค่อนข้างจะตึงแล้วถ้าแบบเราไปฟุกชนะอะไรขึ้นมาเงี้ย300 นี่จะค่อนข้างตึงมือนิดนึงก็แนะนำว่า cash สัก 400-500 กำลังดีนะครับสำหรับ comp เชมบารอนนั่นเอง โอเคก็เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่าครับ comp ถัดมาที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือ comp 6 Sentinel นะครับเป็นอีก comp หนึ่งที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันถึกมากแล้วครับ แล้วมันค่อนข้างจะเล่นสนุกพอสมควรเลยนะ ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิด comp เนี้ยจะให้เล่นได้ง่ายมากขึ้นนะ ผมแนะนำว่าให้มีตา Sentinel นะครับ ได้เป็น Augment Sentinel มาอะไรเงี้ยก็เอามาเล่นได้เลยครับ มันเก่งมากนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเราต้องเติมเป็นลูอิสเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดเราได้ตา Sentinel ใช่ปะเราก็เอาลูอิสออกครับแล้วใส่เป็นเจคแทน เดี๋ยวผมเอาเจคใส่ให้ดูนะครับ นี่การ cap board เราก็จะหน้าตาประมาณนี้มันจะเก่งมากขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็เล่นได้ครับไม่แย่ โอเค ส่วน carry หลักของเราก็จะเป็นเฮมเบดิงเกอร์หรือไม่ก็คอกี้นะครับ มีของเวทก็ใส่ให้เฮมเบดิงเกอร์แต่ถ้าเกิดมีของกายภาพเยอะก็ใส่ให้คอกี้ไป แล้วก็ของแท้งเป็นอ้อยนะครับ อ้อยจะเป็นแท้งหลัก แล้วถ้าเกิดมีของแบบ fighter กึ่งเวทอะไรแบบนี้ก็ใส่ให้ไอตัวของลัมเบิลก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไฮโลเจอมันเร็วนะ ก็วิธีการเล่นก็คือ fast 8มาหาตัวพวก 4 บาทให้ได้ 2 ดาว แล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยขึ้น 9 มาเติมไอ้ลัมเบิลแล้วก็เจคให้ได้นั่นเองนะครับ แบกช่วงท้ายนะตัว 5 บาท แต่ถ้าเกิดเจอเป็นวิกเตอร์ขึ้นมาก็ได้นะครับ ไม่แย่ใส่เป็นวิกเตอร์ก็ได้ ใส่แทนเจคก็ได้นะครับ ก็ใส่แทนเจคไปเพราะว่าเราต้องมีตา Sentinel นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นบอร์ดนี้ดีกว่าครับ บอร์ดที่เติมลูอิสนะ มันต้องเป็น6 Sentinel ให้ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ถึกนะ อันนี้ดีกว่าผมจะแนะนำแบบที่ยังไม่มีตาให้ทุกคนได้ดูนะครับ Augment ที่ผมแนะนำก็ทุก comp เลย ผมต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่า augment ทุก comp ที่ผมจะแนะนำก็คือ augment แรกต้องเป็น augment econ นะครับ augment econ เท่านั้นนะหรือไม่ก็ augment ที่แบบทำให้เรารวยเก็บ econ ให้ได้ดีที่สุดนะครับ อาจจะมีบางคนงงว่า econ คืออะไร econ ก็คือย่อมาจาก economy นั่นเองครับ ก็คือเกี่ยวกับการเงินของเราไม่ว่าจะเป็นการ up level หรือว่าเกี่ยวกับเงินในเกมนั่นเองนะครับ ก็คือเราต้องมีนะ augment econ augment econ สัก 2 อันได้นี่คือดีเลย แต่ถ้าเกิดแบบว่าเลือกมาเยอะเกินมันก็อาจจะบอร์ดอ่อนได้ ก็แนะนำว่าเป็น augment econ อันแรก อันที่ 2 ก็เป็นพวก augment item อะไรแบบนี้ที่ทำให้บอร์ดเราแข็งขึ้น แล้วก็รีบขึ้นเวลไปครับทำให้บอร์ดเราแข็งให้มากที่สุด เพื่อที่จะรีบ fast 8 fast 9นะครับ แนะนำว่าต้องให้ได้แบบนี้แล้วถึงจะเล่น comp แบบ fast 8 fast 9ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นพวก augment econ แล้วต้นเกมเล่นแพ้มาเยอะก็แนะนำไปเล่นเป็นพวกบอร์ด reroll จะดีกว่านะครับ โอเค หน้าตาบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับว่า carry หลักเราก็ถ้าเกิดมีของเวทเยอะก็ให้เฮลเมดิงเกอร์ของกายภาพเยอะก็ให้คอกิแทงหลักก็เป็นอ้อยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่าครับ comp ถัดมาก็จะเป็น comp ที่ผมก็เล่นบ่อยเหมือนกัน เพราะเป็น comp ที่มัน cap board ค่อนข้างจะง่ายนะครับ นั่นคือ comp 4 Emissary นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกว่า Emissary Flex ก็ได้นะครับ วิธีการเล่นก็เหมือน comp ที่แล้วผ่านๆมาเลย ก็คือเล่นอัพเวลมาที่เวล8เวล9ให้ได้ไวที่สุดนะครับ โดย carry หลักของเราก็จะเป็นคอกิแล้วก็เอมเบซ่าแล้วก็แท้งหลักก็จะเป็นไอ การเล่น ก็คือประมาณนี้เลยครับของต้องแนะนำว่าเป็นของพวกกายภาพเยอะนิดหนึ่งนะถึงจะมา comp นี้นะครับบอร์ดนี้มันเล่นง่ายครับไม่จำเป็นต้องใช้ spat ไม่ต้องเป็นต้องใช้อะไรเลยขอแค่มี Augment Econ แล้วต้นเกมเราแบบทำบอร์ดให้แข็งเพื่อที่จะมาเวล8เวล9หาพวกตัว 4-5 บาทมาแบกให้ได้ในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับก็ fast 8มาครับหาตัวคอกิ2ดาวให้ได้หรือไม่ก็การเลน2ดาวเอมเบซ่า2ดาวอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดบอร์ดไหวก็ไปเลเวล9เลยครับหาลัมเบิล2ดาวแล้วก็เจค2ดาวมาช่วยแบกในตอนท้ายเกมนะของเจคนี่ผมแนะนำว่าเป็นพวกของกายภาพครับที่เป็น ตีไกลนะผมไม่แนะนำให้เล่นเจคตีไกลสักเท่าไหร่นะครับก็จะแนะนำก็เป็นพวกIE Last Whisper อะไรแบบนี้ครับที่จะแนะนำมานะส่วนลัมเบอร์ก็จะเป็นพวกของเวทเหมือนเมื่อกี้เลยก็ของเวทดูดเลือด HOJ Hand of Justice ครับอยู่ไหนเอ่ย Hand of Justice นี่แล้วก็พวกของแท้งแบบกึ่งแท้งหน่อยนะลัมเบอร์นะครับออกแบบของ fighter เวทจ๋าๆไม่ค่อยเก่งนะผมแนะนำว่าเป็นนี่เลยครับไอ้ขาวกาดนี่ก็ได้นะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็แล้วแต่เลยครับมีอะไรอ่ะพวก Adaptive Helm นี่ก็ได้ Rabadon ก็ได้ได้หมดเลยครับหรือไม่ก็เจาะเวทก็ได้นะครับโอเคแต่ว่าต้องมีคือของ BAS คอกิต้องเป็นประมาณนี้นิดนึงนะถึงจะเก่งนะครับไม่งั้นก็เล่นยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราขึ้นเวลได้มาก็อาจจะเล่นเป็นวิกเตอร์มาได้นะถ้าเกิดเราขึ้นเวลมาแล้วเจอวิกเตอร์ใช่ไหมผมจะพูดอย่างนี้ เมื่อกี้ลิ้นพันก็คือถ้าเกิดว่าขึ้นเวลมาไฮโลเจอวิกเตอร์เอาวิกเตอร์มาแทนใครก็ได้ครับพวกตัวที่เราไอ้นี่มาแต่ core หลักของ deck ก็คือ ตัว Emissary นั่นเองก็คือการเล่นเอมเบซ่าดิซนาแล้วก็ นามินั่นเองในสี่ตัวนี้คือต้องมีนะครับที่เหลือก็ flex เอาเลยเพราะว่า skill ของ Emissary นี่มันแบกมัน buff ทั้งทีม ประมาณนี้ส่วนเรา comp นี้นะครับ carry สำรองคือผมจะแนะนำให้เป็นเวกเตอร์ทุก comp เลยนะถ้าเกิดมีเวกเตอร์คือเอามาเล่นได้เลยครับแม่งเก่งมากผมมีคลิปที่ผมสามารถพลิกเกมได้ด้วยแค่วิกเตอร์ตัวเดียวอ่ะผมมีให้ดูด้วยเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับทุกคนก็กดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวได้ดูแน่นอนไอ้วิกเตอร์นี่มันคือตัวที่เกรียนมากครับโอเคก็ comp นี้ประมาณนี้วิธีการเล่นก็เหมือนกันทุก comp เลยครับ comp fast 8 fast 9อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะมาเล่นตัวอะไรเราเลเวล8เจอตัวอะไรเยอะนั่นเองนะครับมีของอะไรเยอะก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่าครับ และ comp ถัดมาผมก็จะมาแนะนำเป็น comp 7 เลเวลนั่นเองนะครับเป็นอีก comp หนึ่งที่ผมบอกว่าถ้าจะมาเล่น comp นี้ต้องมี spat ของเลเวลนะถ้าเกิดไม่มีผมว่ามันไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดมีตาของเลเวลนี่คือเก่งมากครับเพราะมัน cap board เวล9ได้โคตรเวอร์นั่นเองนะครับก็หน้าตาบอร์ดจะเป็นประมาณนี้โดย carry หลักของเราก็จะเป็น โซอี้กับจิงนะครับจิงนี่ผมก็แนะนำเป็นใส่ของกายภาพล้วนเลยนะอะไรก็ได้ครับมีของกายภาพอะไรอะเก็บไว้ใส่ให้จิงช่วงท้ายนะครับแต่ถ้าเกิดมีต้นเกมอะมีของเวทเยอะจะดีกว่าเพราะว่าเราต้องใช้ตัวของโซอี้แบกในช่วงเลเวล8นะครับต้องมีของเวทมาก่อนนะถึงจะมีของกายภาพให้จิงนะครับก็แนะนำเป็นสแลมของเวทไปก่อนนะ ไอ้แทงหลักก็จะเป็นอ้อยเหมือนเดิมอ้อยนี่แม่งคือแทงหลักเกือบทุก comp เลยเว้ยเพราะว่า fast 8 fast 9อ้อยมันเก่งนะครับเป็นแทงตัวแทงที่ดีมากก็อ้อยจะเป็นแทงหลักเกือบทุก comp เลยก็ถ้าเกิด <laughs> จะเล่นก็อาจจะหาอ้อยยากนิดนึงเพราะผมก็โดนแย่งอ้อยกันอยู่บ่อยๆนะครับโอเคหน้าตาบอร์ดเป็นประมาณนี้นะก็แนะนำว่าถ้ามีตาเลเบลก็จะดีนะครับโอเค augment ก็เป็น econ แล้วก็ augment 3 combat augment 2 item เหมือนกันทุก comp แหละผมไม่พูดแล้วกันเนาะ augment นะเนาะก็คือมันเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้ตาเลเบลใช่ปะช่วงเวล9เราก็จะเอาเอสเรียวออกนะครับแล้วก็จะใส่เป็นวิกเตอร์แทนนั่นเองนะก็จะเก่งแบบเวอร์วังอลังการไปเลยนะครับถ้าเกิดใส่ให้วิกเตอร์แล้วเอาตาเลเบลใส่ให้วิกเตอร์นะครับเอาไม่ต้องใส่ให้ไอตัวของเลบองนะใส่ให้วิกเตอร์ดีกว่านะครับนี่ เดี๋ยวจะดีกว่านะครับเอาเลบองออกไปแล้วก็เอาเลบองมาใหม่จะเป็นแบบนี้เพราะวิกเตอร์มันใส่ตาเลเบลได้คุ้มมากครับทุกคนถ้าเกิดเจอไฮโลเจอวิกเตอร์ก็ใส่วิกเตอร์เลยครับเก่งแน่นอน 100% ก็หน้าตาบอร์ดประมาณนี้วิธีการเล่นก็เหมือนกันเลยครับก็คืออัพเวลไว้เรื่อยตั้งบอร์ดเลเวลมาตั้งแต่ต้นนะถ้าเกิดมีตาเลเวลก็ตั้งบอร์ดเลเวลมาตั้งแต่ต้นแล้วก็เล่นบอร์ดแข็งให้ได้มากที่สุดแล้วก็ save เลือด save เงินมาอัพมาเวล8 roll หาโซอี้หาอ้อยให้ได้2ดาวแล้วก็ขึ้น9ไป roll หาจิง2ดาวเลบอง2ดาวแล้วถ้าเกิดเจอวิกเตอร์มาใส่ตาเลเบลให้วิกเตอร์ก็จะปีศาจร้ายไปเลยก็ประมาณนี้สำหรับ comp เลเบลนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู comp ถัดไปดีกว่าครับ
What?
Comp ถัดมาก็จะเป็น comp ตำรวจหรือว่า comp Enforcer นั่นเองนะครับ comp นี้ผมแนะนำว่าต้องมีเลยนะครับใช้คำว่าต้องมีนั่นก็คือ spat ของตำรวจนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เล่นได้แหละครับแต่จะเป็น Enforcer ผมก็มองว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดมี spat ของ Enforcer แนะนำเลยครับมา comp ตำรวจโดยเล่น fast 8 fast 9มานะครับหาเคสลินแบกให้ได้ในช่วงท้ายเกมนี่คือปีศาจร้ายมากครับ8 Enforcer นะก็วิธีการเล่นเหมือน comp ที่ผ่านๆมาเลยครับเลือกเป็น Augment Econ แล้วก็ Augment Item แล้วก็ขึ้น 8 ขึ้น 9 มานะครับช่วงเวล8ผมก็จะแนะนำให้เป็นพวกตัว 4 บาทแบกไปก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบ ตัวอะไรเดียพวกสายกายภาพก็เป็นคอกิอะไรแบบนี้ครับแล้วค่อยขายมาเปลี่ยนเป็นเคสลินในช่วงเวล9นะถ้าเกิดเราเจอเคสลินไวในเวล8ก็จะดีนะครับโดยช่วงกลางเกมก็เฟกบอร์ดมาเลยครับผมมีคลิปแบบสอนเล่นแบบละเอียดยิบๆอยู่ในช่องนะ comp Enforcer นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับมีอยู่ก็ลองไปดูกันได้อันนั้นคือสอนแบบละเอียดเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะมาไกด์ให้คร่าวๆนะครับโดยที่หน้าตาบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมีตา Enforcer ก็เอามาใส่ให้เอมเบซ่าเลยครับแล้วก็หาของใส่ให้มันนี่ก็จะเก่งนะแต่ถ้าไม่มีก็ให้มันใส่ตาไปแล้วก็ให้วายแบกก็ได้ครับวายก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Enforcer อะไอ เอมเบซ่าเป็น Enforcer ไอ้มันพูดยากนะครับลิ้นจะพันเอมเบซ่าเป็น Enforcer แล้วใส่ของ fighter ให้มันก็จะเก่งกว่านะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเล่นได้เหมือนกันแต่ถ้าไม่มีผมก็แนะนำว่า ไม่เล่นดีกว่าเนาะแต่ถ้าอยากเล่นจริงๆแบบไม่มีตาก็ถอดไอตัวของ Enforcer ออกนะครับไอ้นี่ก็ได้แล้วไปใส่เป็นพวกตัว5บาทแทนนะครับอย่างเช่นแบบ นี่ก็ได้นะครับไอ้ลัมเบอร์เอ้ยลัมเบอร์มีแล้วไม่ใช่นี่พูดผิดนะครับหยิบผิดอันนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ครับจริงก็ได้อันนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับว่าเราอยากใส่อะไรนะแต่เป็นตัว5บาทจะดีนะครับโอเคประมาณนี้หน้าตา comp นะครับมีสอนเป็นแบบละเอียดอยู่ในช่องยิบๆเลยลองย้อนไปดูกันได้หน้าตาบอร์ดเป็นประมาณนี้อันนี้ผมมาไกด์ให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ามันเล่นยังไงนะโอเคก็เดี๋ยวไปดู comp ถัดไปกันดีกว่าครับ และ comp สุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็จะเป็น comp 5 Experiment นั่นเองนะครับ ก็วิธีการเล่นเหมือน comp ผ่านๆมาเลย แต่เราจะขึ้น 8 มา roll หาเป็นทวิช2ดาวนะครับ และถ้าเกิดจะให้เก่งแบบขั้นสุด comp นี้ก็แนะนำให้มีตาของเลเอ้ยไม่ใช่เลเวล <laughs> มีตาของ Experiment นะครับ มันจะเก่งมากๆแบบเวอร์ๆเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับต้องมีตาถึงจะดี แต่ถ้าไม่มีก็เล่นได้ครับ เล่นหน้าตาบอดเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ขึ้น 8 มา roll หาทวิต2ดาวโด2ดาวครับ แล้วก็ขึ้น 9 ไปหาเคสลินหาไอ้มอดิไคมาช่วยแบกช่วงท้ายนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเรามีตาเราก็จะเก่งนะ เราก็จะเอาไอ้ไซร่านี่ออกแล้วใส่เป็นวิกเตอร์แทนนะครับใส่วิกเตอร์แทนแล้วก็ใส่ตาให้มันนะ แบบคือเก่งเลยอะเนี่ยคือเก่งแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดแบบเก่งให้เก่งกว่านั้นอีก เจอเป็นไอ้วอลวิกมานี่คือปีศาจแบบเวอร์ไปเลยก็เอาเออร์กอดออกไปครับ แล้วเล่นเป็น วอลวิกนี่คือแบบหน้าตาบอดแบบแคปแบบสุดๆ เก่งสุดๆ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยใช้แท้งหลักของเราก็จะเป็นมอนโดแล้วก็ใช้ทวิตแบกและแนะนำอีกอย่างก็คือทวิตต้องมีของเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเก่งนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใส่เป็นของตีไวอะไรก็ได้ครับ แต่แนะนำที่ must have ก็ต้องมีเป็นกุนซูแล้วก็ IE นะครับไอ้ red buff นี่เป็นอะไรก็ได้ครับ ถ้าเกิดมันหาธนูยากก็เป็นของตีเร็วครับ อะไรก็ได้ แต่ red buff มันก็จะดีสุดอะเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็เป็นนี่ก็ได้ครับลูนานก็ได้นะ หรือไม่ก็2กุนซูก็ได้ได้หมดนะครับ แต่อันนี้คือ BAS แบบสุดๆเลย BAS ก็คือ Best in Slot นะครับ โอเค ส่วนมอนโดก็ของแท้งก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ท้ายเกมเราก็จะใช้เป็นพี่หมอดช่วยแบก แต่ถ้า ได้เป็นวอลวิกมาก็ใส่วอลวิกดีกว่านะครับ ของพวกนี้ใส่ให้วอลวิกจะดีกว่าของ fighter นะครับ ก็หมดช่างมัน สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับ comp นี้ก็ถ้าจะมาเล่นก็แนะนำให้มีตา Experiment แล้วก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ อัพเวลขึ้นมาหาเวล 8 แล้วก็ roll หาทวิตแล้วก็มอนโดให้ได้ 2 ดาวนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ comp ที่ผมเอามาแนะนำทั้งหมดนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับ ถ้าเกิดยังมีคนไม่เข้าใจนะก็ถามไปได้เลย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ มี comp ไหนที่อยากจะเสริมก็สามารถเม้นไว้ได้เลยนะครับ ทุก comp สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือเล่นเหมือนกันหมดเลยครับ อยู่ที่ว่าเราเจอไอเทมอะไร เราเจอ augment อะไรนะครับ แล้วก็เรา roll ช่วงเวล8เจออะไรมากที่สุด เราก็ไปเล่นตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นสมมุติเราขึ้น 8 มาเจอคอกิ2ดาวก่อน ก็เล่นพวก comp คอกิ Sentinel ก็ได้ หรือเจอเป็นทวิต2ดาวก็เล่นเป็นทวิต Experiment ก็ได้ เพราะว่าของพวกนี้มันสามารถเฟกกันได้นะพวกของกายภาพอะแต่ถ้าเกิดมีของเวทก็ไปเล่นโซอี้เลเบลอะไรพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็ไปเล่นพวกไอ ชื่ออะไรนะเลอบอง พวกเลอบอง แล้วก็อะไรแบบเนี้ยได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะเฟกไปทางไหนนะครับผมอาจจะพูดงงนิดนึงนะ เพราะว่าผมพูดทั้งหมดเนี้ยผมไม่มีสคริปต์นะครับผมพูดสดๆเลยมันอาจจะมีงงบ้างอะไรบ้างขออภัยเพราะว่าผมอยากให้คลิปมัน real มากเลยสดนะครับไม่ชอบเขียนสคริปต์นะมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติ ผมชอบแบบ real ๆแบบนี้มากกว่านะถ้าเกิดพูดงงๆตรงไหนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน